เอ่อสวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่แฟนคลับขอมาหลายท่านเนาะอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับว้าแดงนะคะ ปัจจุบันที่กำลังโด่งดังอยู่เนาะ กับเรื่องของไทยในเรื่องของดินแดนน่ะดูซิว่าที่สุดแล้วมันจะเป็นสงครามบานปลายกันไหมเนาะ ตรงเขตแถวแม่ฮ่องสอนใช่ไหมคะรอยต่อแดนพม่าใช่ไหมเอ่ย ถ้าแม่หมอจำไม่ผิดเรื่องของว้าแดงนี่มัน นานมาแล้วปะ จะเป็นสิบปีแล้วมะ จริงๆถามว่าตอนที่นายกตู่ครองอำนาจมีอำนาจมากมายเลยอะจริงๆน่าจะแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ เออแต่ทีนี้ปัญหามันมาบานปลายในยุคนี้ ถามว่าที่สุดแล้วเนี่ยทิศทางเรามาดูทิศทางนะคะ ทิศทางของว้าแดงกับไทยต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะมันจะจบลงด้วยดีไหมมันจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่เป็นการดูวิเคราะห์สถานการณ์แบบทั่วๆไปเนาะก็ฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเป็นการเจาะจงถึงประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะกระทบกับ กับในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์อะไรแม่หมอขออนุญาตไม่ลงคลิปนะคะแม้ว่าแฟนคลับจะขอมาเนาะ บางครั้งมันอาจจะไปกระทบกับผู้นำเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอจะ จะโดนอื้อชึดได้นะ เวลาอัดคลิปบางครั้งก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะเพราะเรื่องของสิทธิเสรีภาพสิทธิส่วนบุคคลน่ะหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศน่ะมันมีมันมีกฎหมายครอบคลุมกันอยู่นะในเรื่องของคำพูดที่จะสื่อสารออกไปก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน อืมนะมาค่ะดูดีกว่าว่า ว้าแดงกับไทยตอนเนี้ยนับจากนี้ไปอีกสักปีหนึ่งแล้วกันปีหน้านะตลอดตลอดปีหน้าทั้งปีหกแปดนะทิศทางมันจะเป็นยังไงบ้าง แม่หมอก็ไม่ค่อยได้ดูข่าวนะคะว่าเป็นไงรู้แต่ว่ามันกำลังจะสู้กัน โอ้แปดดาบ เออไม่มีทางออก เจรจากันไม่ได้นะคะแปดดาบเป็นอะไรที่อึดอัดมันก็อึดอัดมานานแล้วค่ะจนปีหน้าก็ยังโคตรจะอึดอัดอะไม่มีทางออกอยู่ดีนะคะโอ้ย หกเหรียญอืมมันจะต้องมีคนไกล่เกลี่ยแหละแม่หมอว่านะหกเหรียญสิบถ้วย แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้นะ <laughs> อ่าหกเหรียญสิบถ้วยเดอะเดท จบไปด้วย มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อ่ะ มันต้องผลประโยชน์แบ่งกันลงตัวก่อนนะคะถ้ามันแบ่งไม่ลงตัวยังไงก็แบ่งไม่ได้ประมาณว่าเราก็ไม่ยอมเสียดินแดนไอ้นั่นก็เข้ามาอยู่เฉยๆจะมายึดครองดินแดนได้ไงเอ่อฝั่งนู้นก็บอกว่าฉันอยู่มานานของเรามันควรจะที่เป็นดินแดนของฉันอ่ะ มันก็ยังสู้กันอยู่นะคะมันก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ดีขึ้น เอ่อยังคงแย่ๆนะคะ ทีนี้ต้องถามว่าจะมีใคร มีรัฐบาลชุดไหน ที่จะมาไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทตรงนี้ได้บ้างนะคะ อืม แต่ดาบกระโดดเดทมาเลยเหรอ อาจจะมีความตายนะคะและมีความสูญเสียเกิดขึ้น เกิดขึ้น เพราะ The Death ส่วนใหญ่มันจะหมายถึงความความตายหรือความที่อึดอัดสูงสุด แล้วมันไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยเจรจากันได้ มันสุดท้ายนำไปสู่ความที่แบบ มันต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นอ่ะ ต้องมีการ ต้องมีการตายเกิดขึ้นนะคะ เนอะ ก็เท่ากับว่าเฮ้ยสงครามมันจะมีไหมในย่อมๆนะ ระดับตรงนั้นแม่บอกว่าอาจจะมีเกิดขึ้น ถ้าหากว่าคุณอยู่แถวแถวนั้นก็ก็ให้ระมัดระวังละกันนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของทหารนะคะ อืม ทหารเข้ามาที่จะมาดูแล อ่ะ The Lover นะคะ Queen of Pentacles เราจะได้ดินแดนเรากลับมาไหม มันจะจบได้ไหมเอ่ย อาจจะเป็นแค่คลิปสั้นๆเนาะ The Empress อืม ห้าเหรียญ สามดาบ มันไม่มีใครคุยได้คุณ <laughs> มองตามหน้าไพ่เหมือนจะพยายามแหละที่จะมีคนไกล่เกลี่ย แต่ก็ยังไม่มีใครคุยได้ แล้วเหมือนกับว่ามันจะบานปลายด้วยนะ แม่หมอมองว่าสามดาบ มันจะกระทบกับ กับแต่ละฝั่งอะบานปลายขึ้น อืม สองเหรียญยังคงสิบไม้เท้า ยังคงอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เพียงแต่ว่ามันเพิ่มความตายขึ้นมา เพิ่มการสูญเสียเพิ่มเข้ามานะคะ ด้วยว่ามันไม่สามารถที่จะเจรจาตกลงกันได้แล้ว ต่อให้แม้ว่าจะมีใครพยายามที่จะไกล่เกลี่ย มันก็อาจจะมีสภาวะแบบนิ่งไปสักพักหนึ่งอะ แต่เดี๋ยวมันก็กลับมาแบบไม่ได้ดีไปกว่าเดิมนะคะ อืม มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆ สิบไม้เท้าดูจะยากยากนะ ยากที่จะ ยากที่จะทำให้มันลงเอยหรือว่าจบลงด้วยดีนะคะ เพราะที่สุดแล้วมัน มันคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่อง เออ เอาไพ่อีกชุดหนึ่งดีกว่า ดูทรงแล้วแบบว่า มันคงต้องรอมีความตายเกิดขึ้นก่อนอะ แล้วค่อยดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะดีกว่าไหม เพราะเท่าที่แม่หมอดูแล้วว่ามันน่าจะเจรจาไม่สำเร็จอะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ถ้ามันกรณีเจรจาเจรจายังไงก็ไม่ไม่ได้ความแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่องอะ เหมือนต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันแล้วอะค่ะ ถามว่าที่สุดแล้ว ไทยเราจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่า เอาอย่างนี้ดีกว่าเนอะ มันอาจจะเป็นการสังหารแบบย่อมย่อมนะคะ ย่อมย่อม แต่ถามว่าย่อมย่อมแม่หมอมันก็กระเทือนความรู้สึกของคนไทยนั่นแหละค่ะ มันก็คงนะ การสูญเสียจะมีตามมา ความตายจะมีตามมาเนอะ ใครที่อยู่ละแวกแถวแถวนั้นคุณก็ระมัดระวัง ลูกหลงนะคะ ระมัดระวังตรงนั้นด้วยนะ อ่า สี่ไม้เท้า โอ้ย สิบถ้วยในที่สุดแล้วเนี่ย เอ่อ แม่หมอมองว่า ของไทยเราน่าจะเป็นฝั่งชนะนะคะ ฝั่งทางโน้นอันนี้จะเป็นตัวแทนของฝั่งว้าแดงเขานะคะ <laughs> นะคะ ตามหน้าไพ่นะ ฝั่งของไทยเรานี้น่าจะโอเค ฝั่งว้าแดงน่าจะเป็นฝ่ายที่สูญเสียนะคะ น่าจะสูญเสียแบบจำยอมจำใจแล้วไม่ได้อะไร แต่ถามว่า มันเหมือนกับจะมีพลัง คลุกรุ่นแห่งความไม่พอใจอยู่ตรงนั้นสิ่งที่กังวลก็คือการที่ส่งไปยังรุ่นต่อไปนะคะที่เขาอาจจะมีความไม่พอใจมันเหมือนกับ สองคนทะเลาะกันแล้วมันไม่จบแค่สองคนนะแต่มันส่งต่อไปยังลูกหลานอย่างเงี้ยที่จะต่อเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลมากกว่านะคะถามว่าเอ้ยที่สุดแล้วอะไทยเราอะ จะเป็นฝ่ายชนะไหนมันจะต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นก่อนไหมในเรื่องของชีวิตคนค่ะมันจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นก่อนแต่มันก็ยังไม่แค่ไม่ได้ถึงขั้นแบบตะลุมบอลทั่วประเทศก็ไม่ใช่ตรงนั้นจะเป็นแค่จุดจุดหนึ่งกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่ถามว่าในความอึดอัดของกลุ่มว้าแดงในความสูญเสียของกลุ่มว้าแดงที่สุดแล้วอ่ะเอ้ยมันมันจบไหมมันอาจจะส่งผลอิทธิพลต่อ รุ่นต่อไปนะคะทีนี้มันก็อยู่ที่ รัฐบาล จะ จัดการยังไงนะคะอย่างน้อยก็เหมือนกับ ให้ความเป็นธรรมกับเขาบ้างนะคะที่จะไกล่เกลี่ยตรงนี้ก็มองว่าอาจจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะวิสัยทัศน์ที่ ที่ที่ที่เก่งอ่ะบริหารงานเก่งแล้วมีความน่าเชื่อถือจริงๆนะคะถึงจะถึงจะเจรจาตรงนี้ถึงจะยุติยุติตรงนี้ได้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็บอกว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกัน ก็ต้องดูว่าใครนะจะเป็นผู้ที่มายุติตรงนี้ ให้ไม่บานปลายในวันข้างหน้าเพราะนี่ก็เป็นสิบปีมาแล้วเนาะมันก็ มันก็บานปลายมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยจริงๆแล้วกองทัพไทยอาจจะ อาจจะมองข้ามตรงจุดนั้นไปเนาะไม่ได้ไปใส่ใจตั้งแต่แรกจนทำให้เกิดปัญหาบานปลายเข้ามาถึงณปัจจุบันนี้นะคะได้ แต่ที่สุดแล้วเข้าใจว่าทหารเขาน่าจะเข้ามาควบคุมดูแลจัดการนะคะไม่ว่าจะมีการทำสงครามเล็กๆหรืออะไรก็ตามแต่ก็น่าจะจัดการได้ในที่สุด The Devil เห็นไหมมันจะส่งต่อความไม่พอใจ ต่อไปอะต่อไปอะค่ะ ต่อไปแบบวงกว้างด้วย คืออย่างที่บอกไว้เลยมันไม่ได้จบแค่ว่าเราชนะแล้วเราได้ดินแดนกลับมามันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ แต่มันจะมีผลต่อวงกว้าง ทั่วไปอีกโดยเฉพาะเรื่องของคนในรุ่นต่อต่อไปมันก็อยู่ที่ว่าศักยภาพของรัฐบาล คุณจะจัดการยังไงให้เขารู้สึกว่าไม่แผ่ขยายไปในวงกว้างในวันข้างหน้า เออไม่ใช่ว่า ฉันได้ดินแดนมาฉันชนะแล้วจบเหมือนมันจะยังไม่จบแค่ตรงนั้นนะคะถ้าถามหน้าไพ่แม่หมอบอกมาอย่างเงี้ย เอ้ยนะ มันต้องมีผู้ที่จะไกล่เกลี่ยและให้ผลประโยชน์กับเขาบางอย่างด้วยนะ The Death มาพร้อม The Death เลย เหมือนกับโอเคแหละต่อให้ไทยถ้าจะชนะนะ คุณก็ต้องให้อะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งที่ อย่างน้อยที่ทำกินเนาะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่ชดเชยให้เขาได้อยู่ได้ และเขาจะอยู่ได้อย่างสงบสุขโดยที่ไม่ได้มาเบียดเบียนเรา แล้วก็อาจจะต้องมีกฎระเบียบในการควบคุมในการอยู่ของเขานะคะ อ่า เป็นที่ เป็นที่ให้เข้าใจกัน มันถึงจะไม่บานปลายไปสู่ ไปสู่ตรงนั้น เพราะถ้าไม่อย่างนั้นถามว่า เอ้ย ณ วันนี้ชนะแล้วมันจะจบไหม มันไม่จบ วันข้างหน้ามีเกณฑ์ที่จะบานปลายไปสู่สงครามเล็กๆอีกไหม มันจะวนเป็นวัฏจักรอ่ะ คุณเห็น The Death กับ The Death ไหม ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นวนวัฏจักรต่อยอดไปอีก ตราบใดที่ไม่ได้ให้ที่ทำกินที่ยุติธรรม กับเขาบ้าง มันจะไม่จบนะคะ รุ่นต่อไปของเขาวงกว้างต่อไปก็ยังจะ มาเป็นข้อพิพาทจนเกิดสงครามจนเกิดการล้มตาย เอาวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็จะถามแม่หมอต่อว่า แล้วรัฐบาล ไม่รู้รัฐบาลไหนนะคะ จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ให้มันไม่บานไปไปสู่รุ่นต่อรุ่นจนเป็นวงกว้างและกลับมาวัฏจักรเดิมอีกอ่ะ จะสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ไหมให้ไม่มีคนเข้ามามาเบียดเบียนที่จนเป็นปัญหาเหมือนอย่างทุกวันนี้อีก รัฐบาลสามารถที่จะทำได้ไหมรัฐบาลไหนก็ไม่รู้ดูนะ ได้หรือเปล่า อ่า ต่อมา อืม เอาเป็นว่าหาที่ปลอดภัยอยู่นะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆนะ เออถามว่าที่สุดแล้วจะรัฐบาลชุดไหนก็ตามใครก็ตามเนี่ยสามารถที่จะมาเจรจาไกล่เกลี่ยตรงนี้ ให้มันจบแบบเบ็ดเสร็จได้ไหมอ่ะที่มันไม่ขยายวงกว้างไปอ่ะจะจบจะจบก็ไม่จบจะจบจะจบก็ไม่จบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ Queen of Pentacles The Justice กฎหมาย สิบไม้เท้า <laughs> ในปีหน้านะคะ ปีหกแปดยังไม่เห็นมี กฎหมายยังไม่สามารถคือกฎหมายบ้านเราอ่ะมัน มันยากที่จะไปไปสร้างความพึงพอใจให้กับเขาอะค่ะ แค่คนในประเทศเองยังยังไม่ได้เลย เนอะเราจะไปให้ความยุติธรรมกับคนต่างคนคนอื่นๆนะคะ มันมันดูยากยากอะค่ะ ดูที่สุดแล้วในปีหกแปดก็ยังไม่น่าจะแก้ไขปัญหาได้ ต่อให้ชนะ สงคราม ได้ที่มาก็แก้ปัญหาไม่ได้ มันจะเป็นภาคของความรู้สึกที่แย่ไปกว่านั้นต่อจากนี้ไปอีก อันนี้เราดูถึงแค่หกแปดเนาะก็ เออเอาไว้คาใจแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เพราะไพ่บอกมาแบบนี้มันยังไม่มีทางที่จะแก้ได้กฎหมายอะไรที่เสนอไปแต่เขาไม่โอเคอืมเขายังไม่ยอมตอบรับอาจจะเป็นเพราะว่าศักยภาพของความเป็นผู้นำอ่ะมันยังไม่เพียงพอที่เขาจะรู้สึกดี อ่ะนะคะ รู้สึกดีก็รอรัฐบาลที่เก่งๆบุคคลที่เขาจะเจรจาได้จริงๆอ่ะที่จะยุติตรงปัญหาข้อพิพาทตรงนี้ได้จริงๆก่อนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอีกปีนึงก็ได้นะคะ หรืออีกสองปีต่อจากนี้ก็ได้แต่คงยังไม่ใช่ปีหกแปดนะคะ ก็เอาเป็นว่าเก็บไว้คาใจร่วมกันเนาะ <laughs> แม่หมอแกล้งแกล้งแฟนคลับโอเคนะคะอ่ะเอาเป็นว่าดูแลตนเองให้ปลอดภัยนะคะ ถ้ามันมีการยิงอะไรตุ้มตามกันนะคุณก็หาที่หลบภัยด้วยเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ